สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้คน และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ให้ทุกท่านเข้ามารับชมและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ครับวันนี้นะครับ ช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงก็จะมาดู นะครับมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ใน หัวข้อเรื่องการ ดูแลพ่อแม่พันธุ์กบ นะครับให้ สมบูรณ์มากที่สุดนะครับ สำหรับ แบบนี้นะครับจากประสบการณ์ของทางช่องเองนะครับก็ทำให้พ่อแม่พ่อแม่พันธุ์กบนี่แข็งแรง นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ในช่วงหน้าหนาวนะครับหรือว่าทุกฤดูนะครับก็จะสามารถเลี้ยงแบบนี้ได้ครับ ท่านผู้ชมเลยนะ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงมากนะครับอันนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะเขาจะไม่ค่อยกินอาหาร นะครับแต่สังเกตว่าเขาก็ยังตัวใหญ่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วผิวหนังของเขาเองเนี่ยก็ แข็งแรงมากนะครับผิวหนังก็จะชุ่มฉ่ำอยู่เสมอนะครับ นี่ ดูได้เลยนะครับ นี่เขาจะแอบเข้ามาตรงนี้ การจัดสิ่งแวดล้อม เราจัดยังไงดูตรงนี้มีไหม นะครับ นี่เห็นไหมอาจจะมีบางตัวที่นั่นนะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้มั้ง นะครับ นี่ นี่ เราก็จะใช้กระมังเก่า นะครับจะให้อาหารแบบสองวิธีนะครับถ้าเขาอยู่หมดแล้วก็ โรยอาหารให้เลยนะครับให้เขาพอพอกินนะครับ นี่นะครับใช้กระมังเก่าที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับอันนี้เป็น อันนี้เป็นพันธุ์ American Bullfrog นะครับ นี่ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวลองจับให้ดู อันนี้ลงอ้าวลุกลุกลุก นี่ครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ เนี่ย นะ ตัวใหญ่มากนะ ลงมานี่ เท่าฝ่ามือเลยใหญ่กว่าฝ่ามืออีก อ่ะ อืม นะครับ นะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราก็จะใช้ภาชนะ แบบนี้นะครับก็คือใช้ ฝาโอ่งเก่านะครับ นี่ วางไว้เลย ก็ใช้อาหารเม็ดนี่แหละ เดี๋ยวเขาก็จะออกมากินนะครับ พอให้เขา ให้พอแค่พอดีกินนะครับ ก็จะได้ นี่มาแล้วนะครับนี่ ก็จะแล้วแต่พื้นที่นะครับเราจะปลูก ผักพืชผักสวนครัวอะไรก็ได้นะครับ เลี้ยงแบบนี้นะครับ สมบูรณ์แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงว่า ติดเชื้อ ราเชื้อแบคทีเรียนะครับ แล้วก็ทำให้กบเราสะอาดด้วยนะครับ เห็นไหมก็จะเริ่มออกมา นี่ครับก็จะออกมากินแบบนี้นะครับ กบเนี่ยเขาจะหากินตอนกลางคืนนะครับ แต่ถ้าแบบนี้ก็กินได้ทั้งวันเลยนะครับ อ่า ถ้าผิวหนัง เวลาเข้าไปอยู่ใต้กระเบื้องหรืออยู่ในดินเนี่ย ถ้ารู้สึกว่าผิวหนังแห้งนะครับหรือว่าหิวอาหารเขาก็จะสามารถ เขาจะเริ่มมี ฝนจะตกหรือเปล่าวันนี้ นะครับ จะทยอยออกมากินเรื่อยๆนะครับกินอาหารเรื่อยๆนะครับทำแบบง่ายๆนะครับทำตามที่เรา มีวัสดุนะครับเหลือใช้นะครับ บ่อดินนะครับง่ายสุดแล้วทำตามจากประสบการณ์ที่เลี้ยงมา ตอนนี้นะครับก็ เข้าปีที่สี่แล้วนะครับก็ ก็ไม่พอขายนะครับ ก็ด้วยเวลานะครับ ของตัวเองนะครับเพราะว่ายังมีงานประจำอยู่นะครับ กับพื้นที่นะครับ ก็ค่อยๆทำไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ นะครับ ถ้าเราขยันทำนะครับ ขยันทำทำอย่างสม่ำเสมอ นะครับให้มี กบ ตลอดทุกเดือน นะครับหรือว่าสามารถออกได้เป็นอาทิตย์หรือว่าเป็นออกได้แต่ละวันนะครับ ผมเชื่อมั่นนะเรามีตลาดที่มั่นคงแน่นอนนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับครับสำหรับคลิปนี้ท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงด้วยนะครับอันไหนมี ท่านใดมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันก็แลกเปลี่ยนกันมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ